ปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมก็คงสังเกตเห็นว่าราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นข้าวของก็แพงขึ้นเงินเฟ้อนั้นน่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับของแพงยังไงพี่เล็กพอจะบอกได้ไหมครับว่าสาเหตุหลักๆน่ะของเงินเฟ้อมันเกิดจากอะไรครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NBU Channel นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคารหอสมุดประวัติรุ่งเรืองมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพผมพี่แทนคารุสินอ้วนศรีครับและวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวผมมากับพี่เล็กสถาพร
สวัสดีครับ สถาพรภูสุวรรณนะครับ หรือว่าพี่เล็กครับผม
ปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมก็คงสังเกตเห็นว่าราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นข้าวของก็แพงขึ้นนะครับจะออกไปไหนมาไหนแต่ละทีเนี่ยก็ต้องคิดหนักแล้วนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่กระทบต่อใครหลายๆคนก็จะสังเกตเห็นจากสื่อต่างๆนะครับที่มีการกล่าวถึงในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินเฟ้อนั้นน่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับของแพงยังไงพี่เล็กพอจะบอกได้ไหมครับว่าเงินเฟ้อมันคืออะไร
เงินเฟ้อนะครับก็คือสภาวะการที่ตัวสินค้าหรือบริการนะครับกำลังปรับตัวขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเราเทียบกับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเช่นปี 2564 ถึงปี
ค่ะ
2565 นะครับยกตัวอย่างเช่นว่า ในปี 64 ที่ผ่านมาเราทานข้าวขาหมูนะครับในราคา
อ่า
50 บาท
ตอนนี้แพงมากเลยอ่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันปี 2565 นะครับข้าวขาหมูอยู่ที่ราคา 55 บาท
โอ้โห
นะครับก็แปลว่าเราต้องใช้เงินเยอะขึ้นในการซื้อข้าวขาหมู
อืม
1 จาน ในขณะที่ตัวข้าวขาหมูปริมาณเท่าเดิมนะครับซึ่งตรงนี้
อืม
ก็จะเห็นว่าตัวมูลค่าของเงินนะครับก็เป็นมูลค่าที่ด้อยค่าลงถ้าเราคิดเป็นตัวเลขนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10% นะครับก็คือ 50 ถึง 55 เนี่ย10ประมาณ 10% นะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมครับเราก็พอจะได้ทราบเกี่ยวกับเงินเฟ้อกันไปแล้วนะครับแล้วพี่เล็กพอจะบอกได้ไหมครับว่าสาเหตุหลักๆน่ะของเงินเฟ้อมันเกิดจากอะไรครับ
ครับในส่วนของเงินเฟ้อนะครับเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผมขอนำเสนอ2ประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นแรกนะครับเกิดจากตัวเรื่องของต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องของการขนส่งโลจิสติกค่าน้ำมันนะครับ
อืม อ๋อใช่ไหมครับน้ำมัน
การผลิตสินค้าเนี่ย
อืม
มันต้องใช้ต้นทุนเยอะขึ้น
น้ำมันปรับตัวสูงขึ้นทำให้ต้นทุนก็สูงขึ้นตามไปด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็เลยทำให้
น้ำมันแพงมากเลย
นะครับ
สินค้าหรือบริการนั้นราคาแพงไปด้วยนะครับนี่คือประการแรกนะครับส่วนประการที่2นะครับก็คือในส่วนของสินค้าหรือบริการนั้นเนี่ยของอาจจะมีน้อยและคน
อืม ครับ
ค่ะ
นั้นต้องการเยอะมากขึ้นนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาอะไรหายากครับพี่แคน
อืม โควิดเหรอครับที่ผ่านมา2-3ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้ากากอนามัย
ครับผม
อ่า
นะครับแล้วก็จะมีเจลล้างมือต่างๆนะครับหรือจะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องตรวจ
เจลล้างมือ เครื่องตรวจ
ATK
ATK ด้วย
จะสังเกตเห็นว่าของพวกนี้ตอนนั้นที่โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยเป็นของหายากนะครับแล้วก็พอหายากปุ๊บแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวนี้แหละก็เป็นเรื่องของความต้องการของสินค้านะครับเมื่อสินค้ามีน้อยราคาจึงแพงขึ้นตามลำดับนี่คือสาเหตุหลักๆครับแต่เงินเฟ้อนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะครับโดยปกติถ้าเรามองอีกมุมนึงนะครับเงินเฟ้อก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าตามทั่วโลกหรือรวมถึงประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ยก็จะนิยมให้เกิดสภาวะการเงินเฟ้อนิดๆหน่อยๆ
อ๋อดีเหรอคะ
นะครับ
อืม
ดี
ถามว่าทำไมล่ะก็เพราะว่า การมีเงินเฟ้อมันส่งเสริมให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยซื้อของสินค้าการผลิตการใช้บริการก็เกิดการจ้างงานจ้างอาชีพ
อืม
นะครับก็ทำให้ในระบบเศรษฐกิจนั้นมันมีเงินหมุนเวียนอยู่นั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของเงินเฟ้อแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเงินเฟ้อจะมีแต่ข้อดีข้อเสียของเขาก็มีถ้าหากว่าตัวเงินเฟ้อมันผันผวนขึ้นขึ้นลงลงโดยที่เราคาดคะเนไม่ได้ควบคุมไม่ได้ตัวนี้อันตรายเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อผันผวนมาก เราทุกคนก็เริ่มที่จะเก็บเงินในกระเป๋าแล้วฮะไม่ค่อยใช้งานไม่กล้าซื้อของพอไม่ซื้อของปุ๊บเงินก็ไม่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจก็ไม่หมุนก็ไม่เจริญเติบโตนั่นเองนะครับ
อืมครับ อ๋อ อืมครับสรุปหลักๆก็จะมี2ประเด็นด้วยกันใช่ไหมครับประเด็นแรกก็จะเกี่ยวกับราคาต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับประเด็นที่2ก็เกี่ยวกับความต้องการของประชากรที่เพิ่มมากขึ้นเราจะมีวิธีการที่จะรับมือกับมันยังไงบ้างครับพี่เล็ก
ครับผมตัวรับมือนะครับแน่นอนว่าเงินเฟ้อของแพงขึ้นทุกคนเดือดร้อน ทุกคนเดือดร้อนมนุษย์เงินเดือนคนที่มีรายรับที่เป็นรายได้ธรรมดาเนี่ยทุกคนเดือดร้อนหมดนะครับของแพงแต่ถ้าเราจะรับมือนะครับผมก็ขอนำเสนอประมาณสัก4ประเด็นหรือว่า4วิธีการแล้วกันนะครับว่าเราจะรับมือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อได้อย่างไรนะครับประเด็นแรกนะครับวิธีการแรกที่จะนำเสนอก็คือเราควรที่จะต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการออมเงิน
อืม
การออมเงินนะครับปกติ
ซื้อกระปุกหมูมาหยอดนี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่แคนซื้อกระปุกหมูมาหยอดหยอดหยอดแต่นะครับเรา
จะดีเหรอ
อืม
อย่าลืมว่าเราอยู่ในภาวะเงินเฟ้อ
อ่า
นั่นหมายความว่าเราพี่แคนเนี่ยหยอดกระปุกเงินเข้าไปใช่ไหมครับทั้งเหรียญทั้งแบงค์มูลค่าเท่าเดิมครับ
ครับ อืม
จำนวนเหรียญจำนวนแบงค์เท่าเดิมแต่มูลค่าเงินของเรานั้นมันถูกลงเพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เป็นวิธีที่ดีไหมแต่ก็ไม่แนะนำเพราะ
ครับ อืมครับ
มูลค่าเงินของเรานั้นมันต่ำลงนะครับวิธีการที่ดีที่สุดที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเราต้องไปฝากกับสถาบันทางการเงินซึ่งก็จะเป็นพวกธนาคารต่างๆนะครับผ่านวิธีการฝากแบบประจำนะครับเป็นฝากแบบเป็นประจำเป็นฝากครั้งเดียวหรือว่าฝาก เป็นประจำทุกเดือนนะครับเป็น3เดือน6เดือน12เดือนหรือว่า24เดือนก็ได้นะครับเมื่อเราถอนเงินออกมาใช้นะครับครบกำหนดเนาะเราได้ทั้งดอกเบี้ยได้ทั้งเงินต้นด้วยประเด็นที่2นะครับวิธีการที่2ที่เราจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการ
อืม
ใช้เงินนะครับอย่างประหยัดและอดออมนะครับ
อืมครับ
ก็คือการที่เราดำรงชีวิตประจำวันนี่แหละเราใช้เงินต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเราจะรับประทานอาหารพี่แคนเนี่ยชอบแบบไหนครับรับประทาน ซื้อมาจากข้างนอกหรือว่า ทำอาหารทานเอง
สัดส่วนใหญ่ก็
หนุ่มโสดหนุ่มโสด
ซื้อครับซื้อข้างนอกหรือไม่ก็อาจจะเป็นการสั่งผ่าน
ซื้อข้างนอก
Grab ผ่าน foodpanda อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นการซื้อบริการข้างนอกแน่นอนครับการซื้อบริการแบบนี้เราต้องเสียเงินทั้งค่าอาหารและก็ค่าดำเนินการค่าบริการนะครับก็เป็นเงินที่สูงขึ้นนะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะคิดว่าโอเคถ้าเราอยากจะประหยัดในส่วนนี้เราก็อาจจะซื้อวัตถุดิบประกอบอาหารมาทำอาหารทานเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่วิธีเดียว
อืม
เราอาจจะมีวิธีอย่างอื่นก็ได้ครับเช่นประหยัดพลังงาน ใช้ไฟฟ้าหรือน้ำเท่าที่จำเป็น
อ
หรือไม่ต้องอาบ
นะครับ
ืม
เลย
ไม่อาบเลยก็มันจะเหม็นเปรี้ยวไปนิดนึงไหมฮะ <laughs> ต้องอาบนิดนึงเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ
ก่อนออกไปไหนมาไหนก็ตรวจสอบใช่ไหมครับถอดฟืนถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยด้วย
ครับผมแล้วก็รวมถึงพลังงานอย่างอื่นเช่นน้ำมันก็ได้เราอาจจะมีรถนะครับเดิมทีเราใช้รถนะครับขับรถไปทำงานเราก็เปลี่ยนจากรถก็เป็นใช้บริการสาธารณะ
เรือ เรือได้ไหม
นะครับเป็นเรือบริการสาธารณะนะครับเป็นรถเมล์ก็ได้หรือว่าเป็นแท็กซี่ก็ได้แล้วแต่นะครับหรือนะครับถ้าเราต้องใช้รถจริงๆเราก็อาจจะใช้ร่วมกับคนในครอบครัวของเรานะครับเคยออกกันคนละเวลาก็เปลี่ยนมาเป็นออกในเวลาเดียวกันไปพร้อมๆกันไปคันเดียวประหยัดกว่าเยอะครับ
อืม ครับ ถือว่าได้หลายทางเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารกินเองการเดินทางโดยรถโดยสารนะครับและขั้นตอนต่อไปมีอะไรบ้างครับ
ครับวิธีการที่3นะครับก็เป็นการ จับจ่ายใช้สอยอุปกรณ์ที่ในชีวิตประจำวันเราที่จะต้องมีความจำเป็นในการใช้งานนะครับเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็น เตาไมโครเวฟเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้เรารู้ว่าเงินเฟ้อกำลังมาเราก็สามารถซื้อมาก่อนได้
อืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อก่อนเราไปซื้อตอนที่เงินเฟ้อแล้วแน่นอนว่าเราจ่ายตังค์แพงแน่นอนถูกต้องไหมฮะ
อืมครับ
ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเงินจะเฟ้อเราก็ซื้อก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากจะย้ำเตือนว่าเราจะซื้อมาใช้นั้นก็ต้องพิจารณาว่ามันเป็นตามความจำเป็นหรือเปล่าต้องคิดเรื่องการเงินให้ดีแล้วนะครับประเด็นสุดท้ายเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ทราบว่ารับเงินมาเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่นะครับก็จะรู้ว่าสถานะ
อืม
status การเงินเราเป็นยังไงนะครับก็จะได้เป็นประโยชน์ในการควบคุมการใช้จ่ายเงินของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่าเราควรที่จะต้องมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทาง
ครับ
นะครับเราอาจจะใช้วิธีการหารายได้เสริม
ครับ
โดยการเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดเป็นงานอดิเรกก็ได้นะครับเช่นยกตัวอย่างว่าเราใช้งานอดิเรกของเรานั้นให้เป็นประโยชน์นะครับการเย็บปักถักร้อยการประกอบอาหารการทำขนมนะครับสร้างรายได้ของเราได้นะครับก็ใช้ออนไลน์นี่แหละเป็นเครื่องมือในการสร้างการตลาดของเราอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะสร้างรายได้เป็นช่องทางให้เราได้อีกหนึ่งช่องทางครับผม
สร้างรายได้ด้วย
โอเคนะครับวันนี้เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับเงินเฟ้อคืออะไรนะครับสาเหตุหลักๆของเงินเฟ้อรวมไปถึง วิธีการที่จะรับมือกับเงินเฟ้อไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออมเงินนะครับการจับจ่ายอย่างประหยัดนะครับการซื้อของที่จำเป็นนะครับรวมไปถึงการวางแผนอาชีพเสริมนะครับก็จะทำให้พวกเราสามารถที่จะรับมือกับเงินเฟ้อได้โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ